สวัสดีครับ ผม Khunkubf วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวละครทั้งหมดในจูจุสึไคเซ็นนะครับ ซึ่งตัวละครทั้งหมดก็จะมีอยู่ทั้งหมดหลายตัวละครครับเราจะมาเริ่มที่โกโจนะครับ ซึ่งสกิลแรกของโกโจก็คือ Left Blue นี่ครับ ให้โจมตีศัตรูนี่มีการดูดนะครับ แล้วก็เตะ สกิลสองก็คือ เอ่อ Reversal Red นะครับ เป็นการปล่อย ก็คล้ายๆในเรื่องที่เขาเรียกว่าอากะ ซึ่งสกิลแรกเป็นมุเกนซึ่งนี่ก็เป็นอากะ คือการปล่อยพลังงานสีแดงออกไป ซึ่งเราต้องหันหน้าไปศัตรู ซึ่งสามารถโจมตีระยะไกลได้ครับ สกิลสามก็คือ Rapid Punches ก็คือให้เราอยู่ใกล้ศัตรูแล้วกดสกิลใส่เลย เป็นการต่อยและเตะรัวๆแล้วครับ นี่ ส่วนสกิลสี่ก็คือ two two four kick ก็คือการเตะนะครับ การเตะแบบสองที อ่ะจะมาดูการเปิด ulti ของโกโจนะครับ สกิลแรกของโกโจก็คือมุเกนนะครับ แต่เป็นมุเกนแบบเวอร์ชัน แบบ max นะครับ นี่ก็คือการปล่อยเราสามารถบังคับได้นะครับ ว่าไปทางไหนอ่าให้ทดสอบดูอีกที อ่า ดูนะครับ ดูดีๆนะครับ เราก็สามารถเลื่อนได้ให้ให้ไปทางไหน อ่าต่อไปก็คือการปล่อย นี่นะครับ ปล่อย เอ่อ <coughs> อากะแบบเต็ม max นะครับ ก็คือชี้ที่ศัตรูเอ้ยใช่ดิหันหน้าที่ศัตรูแล้วก็สามารถกดยิงได้เลย นี่ การต่อยจะเป็นการปล่อยนะครับ ส่วนสกิลสามก็คือ Hollow Purple ก็คือการถ้าตามในเรื่องก็คือมุราสกิ ก็คือการเอาสีเอาการเอามุเกนกับอากะมาผสมกันกลายเป็นมุราสกิ นี่ครับ ให้เราอยู่ที่หน้าศัตรูแล้วกดได้เลย นี่ นี่ครับ ส่วนสกิลสี่เป็นคือการกางอาณาเขตก็คือ Infinite Void นะครับ
領域展開。
ก็คือการกางอาณาเขตนะครับ <coughs> และศัตรูก็จะไม่สามารถขยับได้และไม่สามารถใช้สกิล แล้วก็สามารถโจมตีรัวๆได้ครับ ซึ่งเป็นอะไรที่โกงมาก นี่ โอเค ก็จบไปกับตัวละครของโกโจนะครับ ต่อไปเราก็จะไปดูตัวละครถัดไป ซึ่งอันนี้ผมไม่ค่อยทราบชื่อสักเท่าไหร่ ก็เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่โกงที่เป็นตัวร้ายในเรื่องครับ ที่เป็นคู่กับ โกโกโกโจนะครับ ซึ่ง อ่ะเราก็จะมาดูสกิล เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมขอปรับ testing นี่ก่อน โอเค สกิลแรกของตัวละครนี้ก็คือ Curse Strike ก็คือการให้เราอยู่ใกล้ๆศัตรูนะครับ แล้วก็กดสกิลใส่เลย เป็นการต่อยนะครับ คล้ายๆโกโจ แต่ว่าเป็นแค่การต่อยแต่ไม่มีเตะนะครับ สกิลสองก็คือ Crushing Blow นะครับ คือการทุบนะครับ สกิลที่สามให้เรา สกิลที่สาม ให้เราอยู่ไกลๆนะครับ แล้วก็ เอ้ยไม่ใช่ ให้เราอยู่ใกล้ๆศัตรูและ ให้พอใช้สกิลเลย จะเป็นการ ใช้พลังนะครับ ส่วน skill สี่ก็คือมีชื่อว่า Manji Kick คือเราอยู่ใกล้ๆซึ่งเป็นการซึ่งจะเป็นท่าของเคาน์เตอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะเสกที่เป็น attack นะครับ สักครู่นะครับ อันนี้ attacking โอเค ซึ่ง skill จะเป็นอย่างนี้นะครับ เมื่อศัตรูโจมตีเรา เออเดี๋ยวสักครู่นะครับ จะเป็นการต่อยสวนกลับนะครับ โอเค ต่อไปจะคือการ เปิดการเปิดติดของตัวละครนี้ครับนี่ ซึ่งท่าแรกจะมีคำว่ามีชื่อว่า dismantle ก็คือ ให้เราอยู่ใกล้ศัตรูจะเป็นการใช้กรงเล็บนะครับ กรงเล็บครับ ส่วน skill สองก็คือ open ก็คืออยู่ใกล้ศัตรูและจะเป็นการ ง้างธนูไฟนะครับปูมนี่ครับ skill สามก็คือ rush นะครับซึ่งเป็นการ เอ่อให้เราอยู่ใกล้ศัตรูแล้วก็ปล่อย skill เสร็จเลย ซึ่งจะเป็นการพุ่งนะครับ แต่ว่าเราต้องอยู่ใกล้ศัตรู อาจจะพุ่งได้ เอ้ยแป๊บนึงนะครับ แป๊บแป๊บแป๊บ เป็นการพุ่งแล้วก็จับศัตรูเตะแล้วก็ โดดทุบนะครับ โอเค ส่วน skill สี่เป็นการกางอาณาเขตนะครับ ซึ่งอาณาเขตของตัวละครนี้เป็นตัวเป็นอะไรที่โกงมากเลยครับเพราะว่าศัตรูไม่สามารถขยับได้แล้วก็จะมีการทำ damage ต่อเนื่องนะครับ ซึ่งเราสามารถสถาน skill ตัวเองได้นะครับ นี่ ทำศัตรูได้ตายเร็วขึ้น ซึ่งเป็นอะไรที่โกงมากเลยครับ นี่ ก็จบกับตัวละครนี้นะครับ อ่าต่อไปดูตัวไปรอไปดูตัวละครต่อไปนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ทราบชื่อเหมือนกันผมอาจจะดูอาจจะรู้จักชื่อแค่ตัวเดียวก็คืออาจจะเป็นโกโจก็ได้ครับเพราะผมไม่ค่อยอะไรมาก อ่า เราไปดูตัวละครนี้กันซึ่งเวลาตัวละครนี้ก็คือ Reserve Ball นะครับ ก็คือการให้เราใกล้ศัตรูนะครับ แล้วก็ เหมือนการเอาบอล นี่นะครับ skill สองคือ Shoot Door ให้เราอยู่ใกล้ศัตรูและหนีบ มันคือการเอาประตูมาหนีบที่สามคือ Rush Energy ก็คือการ เอาพลังตบนะครับ อย่างนี้นี่ skill สี่ก็คือการ ให้ นำประตูอย่างนี้มันต้องต้องอยู่ใกล้ศัตรูแล้วปล่อย skill ใส่เลยนี่ครับเป็นการถีบ โอเคเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวเรามาดู skill skill ulti กัน skill ulti ก็คือเป็นการกางอาณาเขตเลยครับ ก็คือถ้าเราเปิด ulti จะเป็นการกางอาณาเขตทันที และหน้าที่ซึ่ง ulti นี้จะมีประโยชน์อย่างหนึ่งก็คือ เราต้องทำให้มีจะมีเอ่อตัวตัวหนึ่งที่อยู่ในอาณาเขตนี้อยู่แล้ว ซึ่งเราต้องทำให้มัน เดี๋ยวผมจะให้ดู เราสักครู่ครับ เราก็จะเป็นเป็นอาณาเขตที่ขาวสว่างถ้าเราพามอนเข้ามาด้วยเราก็ต้องตีมอนนี้ด้วยได้ด้วยนะครับ แต่ว่าไม่อาจทำ damage ต่อได้เหมือนตัวที่แล้วนะครับ สักครู่ครับ เราต้องรอสักครู่มันก็ต้องรอเหมือนกัน อาจจะรอนานนิดนึง อ่า แสดงว่าเขายังไม่เห็น นี่นี่ครับ แสดงว่าเราต้องพามอนมาด้วยถ้าเผื่อเราไม่พามอนมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคเราจะพาเราเอาพามอนก่อน นี่อ่ามันยังไม่ดีเราไม่สามารถดีได้ ต้องรอจนกว่าอาณาเขตจะระเบิดนะครับซึ่งถ้าเราไม่พามอนมานี่ โอเคต่อไปถ้าเราจะพาเราต้องนี่เราต้องทำอย่างนี้ครับ
领域展開。
เปิดกลางอาณาเขตได้เลยนี่ เราต้องพามอนเข้ามาถึงอาจจะสามารถทำงานได้อ่าแล้วก็มอนก็จะคือสามารถยืนเฉยๆได้แล้วไม่รู้ไม่อันนี้ผมไม่รู้ว่าเขาสามารถใช้ skill ได้ไหมแต่ว่าที่รู้เขาอาจจะยืนนิ่งๆ ซึ่ง มันจะมีประโยชน์มากครับถ้าเพราะว่าการที่ถ้าเราสามารถทำให้ในนี้ได้มันจะเป็นการแบบปลดล็อกพลังขีดจำกัดครับเดี๋ยวผมลองสักครู่นี่ครับนี่มันจะต้องพาตัวนี้เข้าไปให้ได้ครับ ถ้าตัวนี้เราเข้าไปได้ก็คือสามารถปลดล็อกพลังขีดจำกัดได้แต่ก็จะอยู่แต่การการอาณาเขตทางแต่ละครั้งนะครับคือเอาง่ายๆถึงวัดดวง เพราะว่ามันก็เอาเอาเข้ายากอยู่ครับ นี่เราก็สามารถกำจัดไอ้ กำจัดมอนมอนในนี้ได้นะ อืม แล้วก็ตรงนี้เราก็ห้ามให้มันลอยครับนี่ นี่ถ้ามันลอยอย่างนี้เราก็คือเราไม่สามารถปลดล็อกพลังขีดจำกัดได้ และดูก็แล้วก็อาณาเขตก็จะมีเวลาจำกัดนะครับก็คือถ้าเราทำเวลาไม่ได้ก็คือเราก็จะกลับเป็นเหมือนเดิมไม่มีอะไรเกิดขึ้น ซึ่งก็จะเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากครับถ้าเกิดเราทำไม่ได้ นี่ครับ อ่าเราไปดูตัวละครต่อไปกันนะครับก็คือ Ten Shadow ซึ่งเดี๋ยวเราสักครู่นะครับขอปรับ setting เนี่ย โอเค อ่ะ skill ที่ skill แรกมีชื่อว่า Rabbit Escape นะครับให้เราอยู่ใกล้ศัตรูและใช้แล้วเอา skill ใส่เลย ต้องอยู่ใกล้ skill จริงๆ ใช่ไหม ให้ใกล้ศัตรู นับย้ำนะครับให้อยู่ใกล้ศัตรูถ้าเกิดเราไม่อยู่ใกล้ศัตรูเราจะไม่สามารถใช้ skill ได้ skill แรก Rabbit Escape นี่ครับ skill แรก เป็นการเสกกระต่ายเป็นจำนวนมากนะครับ skill สองก็คือ นิวนะครับก็คือการเรียกนกมานะครับ เป็นการเรียกนกแล้วก็พานี่ skill สามก็คือ การเรียกกบมานะครับแล้วก็ดึง ซึ่ง skill นี้สามารถใช้ระยะไกล ได้นะครับนี่เป็นการเล็งศัตรูแล้วก็นี่ skill สี่ก็คือการเสกหมาหมาป่ามานะครับ ซึ่ง มันจะมีเราต้องโจมตีศัตรูให้โดน หมาป่าถึงจะช่วยอาจจะช่วยเรานะครับ นี่ skill แรกครับ สามารถ combo ได้หลายๆหลายอย่างครับ skill ulti ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ skill แรกก็คือเป็น Max Elephant นะครับ จะเป็นการเสกช้างขนาดใหญ่นะครับ นี่ นี่จะเป็นการเสกช้างขนาดใหญ่นะครับ ส่วน skill สองก็คือ Get Parent ก็คือการเป็นการที่เราจะกลายเป็นงูนะครับ นี่ เราสามารถเคลื่อนที่ได้ แล้วก็สามารถคาบได้ ส่วนศัตรูที่โดนก็จะคือการติดพิษอย่างนี้นะครับ จะเป็นเอฟเฟกต์สีม่วงอย่างนี้ <coughs> นี่ที่สามก็คือ Shadow Swarm นะครับ ให้อยู่ใกล้ศัตรูนี่จะเป็นการเสก คล้ายคาถายังกับขั้นล่างเลย skill ที่สี่ก็คือมโหรากานะครับ ก็คือ คล้ายๆการการกลางอาณาเขตนะครับ แต่ว่าเป็นการให้เรากลายเป็นมโหรากานะครับ นี่ นี่แอนิเมชันการเปลี่ยนตัวนี่ เปลี่ยนตัวเป็นมโหรากานะครับ ซึ่ง skill ของของมโหรากาก็จะ นี่แตกต่างกันไป ซึ่ง skill แรกของมโหรากาก็คือ Divide Camel นะครับ ก็คือการนี้อยู่ที่ skill นี่เป็นการแทงแล้วก็ทุบๆนะครับ skill ที่สองก็คือ Ground Pitch นะครับ นี่เป็นการจับทุ่มนะครับ skill ที่สามก็คือ Earthquake นะครับ ก็คือการแผ่นก็คือแผ่นดินไหวนะครับ skill สี่ก็คือการ นี่นะครับ โอเคสำหรับมโหรากาก็จบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ เราไปดูตัวละครต่อไป ชื่อว่า Perfection นะครับเดี๋ยวปรับ setting แป๊บนึง ครับ โอเค skill แรกของ Perfection ก็คือ Stock Part นะครับ ซึ่งให้เราอยู่แค่ศัตรูและโจมตีเลย เป็นการ สีคล้ายแบบดินน้ำมันนะครับ skill สอง Soft Fire นะครับ ก็คือการ คล้ายๆพุ่งปล่อยไฟออกไปครับ skill ที่สาม Focus Strike ก็คือ ให้เราแค่ศัตรูและนี่ ก็คือ จะเป็นการพุ่งออกไป skill ที่สี่ก็คือ Body Level ให้เราอยู่ใกล้ศัตรู นี่เป็นการ ส่วน skill ส่วนการเปิดตีก็คือ นี่จะเป็นอย่างนี้ครับ skill แรกก็คือ Idol Transfiguration ก็คือการให้เราอยู่ใกล้ศัตรูแล้วกด skill ใส่เลย จะเป็นการพุ่งใส่ skill สอง Body Finger ก็คือให้ใกล้ศัตรูแล้วก็ skill ใส่เลยนี่ skill ที่สามก็คือ Spike Virus นะครับ ก็คือ ให้เราอยู่ใกล้ศัตรูแล้วก็นี่ ให้เราเราก็จะกลายเป็นหนามนะครับ นี่ skill ที่สี่ก็คือ Emblem of Self Perfection ให้เราอยู่ใกล้ศัตรูแล้วพุ่งไปเลยก็คือการกางอาณาเขตนะครับ นี่ ซึ่งอาณาเขตก็จะเป็นอย่างนี้นะครับศัตรูที่เข้ามาก็ไม่สามารถขยับแต่ก็สามารถใช้ skill ได้นะแล้วก็ นี่เป็นการบิด นี่อีก โอเค ต่อไปตัวละครต่อไป Wood Manipulation ไอ้ Protector ครับแล้วเราปรับ settings แป๊บ โอเค แล้วแป๊บนึงครับเนี่ยเสกดัมมี่ โอเค สกิลของตัวนี้ก็คือสกิลแรกชื่อว่า Piercing Bolt นะครับ ก็คือให้เราใกล้ศัตรูนี่เป็นการ เกี่ยวกับเลือดนะครับ สกิลที่สอง Flowing Red Skill ก็คือให้เราใกล้ศัตรูนี่จะเป็นการต่อยและเตะรัวๆนะครับ สกิลที่สามคือ Supernova นะครับ นี่ให้เราอยู่ใกล้ศัตรู ซึ่ง จะเป็นท่าเคาน์เตอร์นะครับ ให้เราโดนโจมตีก่อน อันอย่างนี้ เป็นการสวนกลับนะครับ สกิลสี่ก็คือ Blood Edge นะครับให้เราใกล้ศัตรูนี่แล้วโจมตีได้เลย ส่วนการปฏิก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ สกิลแรก Tearing Exorcism ก็คือให้เราใกล้ศัตรูและสามารถโจมตีได้เลย อืม แกเป็นการปล่อยเลือดและโจมตีเข้าไป สกิลสองคือ Wing King นะครับ ก็คือให้เราใกล้ศัตรูนี่การต่อยรัวๆนะครับ แล้วลากมาต่อยอีกที นี่ สกิลที่สามคือ Blood Rain ก็คือฝนเลือดนะครับ นี่ ซึ่งศัตรูที่อยู่บริเวณรอบๆเราก็จะโดนไปหมดเลยนะครับ นี่ อยู่ที่โหดนะ ส่วนสกิลสี่ก็คือ Plasma Wave นะครับ เป็นการ ปล่อย พลัง มหาศาลนะครับ อืม โอเค อ่ะ ก็จบตัวตัวละครนี้นะครับ ต่อไปตัวละครต่อไป Switcher นะครับ นี่ โอเค ไปดูตัวละครนี้กัน โอเค สกิลแรกก็คือ Swift Kick นะครับ นี่ ต้องเราให้อยู่ในศัตรู นี่จะเป็นการต่อยและเตะนะครับ สกิลที่สองก็คือ Boost Force นะครับ ก็คือการนี่นะครับ สกิลสามก็คือ Pebble Throw นะครับ นี่จะเป็นการ ต่อยนะครับ สกิลการสกิลสี่ก็คือ Elbow Drop นะครับ ให้เราอยู่ในศัตรูนี่เลย นี่เป็นการต่อยแล้วพุ่งนะครับ นี่อาจจะมองไม่ชัดเท่า <coughs> สักเท่าไหร่มาดูตรงนี้ นี่การต่อยแล้วพุ่งครับ นี่ ส่วน ส่วนการเปิดติก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ อ่ะ skill แรกก็คือ Idol Debuff นะครับนี่จะเป็นการโจมตี ที่ ประสานกับ ตัวละครของเราที่สองคือ Climax Jumping นะครับ ก็คือให้เต้นตัวนี่เลย เป็นการต่อยรัวๆนะครับแล้วนี่เรียบร้อย skill ที่สามเรียกว่า Dream ก็คือคล้ายๆความฝัน ซึ่งจะเป็นการต่อย skill ที่สี่ก็คือ Barter จะเป็นว่าวิชา เป็นการ นี่ เราต้องเป็นการต่อย เป็นการปล่อย คือมันประสานเยี่ยงเลย เลย โอเคงั้นก็ ตัวครั้งหมดก็จบแต่เพียงนี้นะครับส่วนใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับใครที่ชอบให้ผมทำอะไรต่างๆก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะ ไปอ่านแล้วก็ทำตามนะครับตอนนี้ก็ขอจบขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ